มากินข้าวกันจ้า ข้าวเช้าของเราในเวลาแบบนี้สิบโมง มันต้องมีพริกป่น ถึงจะเข้าที่ระวังไฟนะ เออไม่ใช่สิ มีตะไคร้ มีหอมแดงเนาะ คอโตอีกแล้วอะสงสัยต้องได้เจาะไทรอยด์ จริงๆปลากระป๋องเขาก็ไม่ให้กินนะเนี่ย อืม ก็พอกินได้นะไม่เร็ว กินข้าวเราจะได้กินยาของเรา อืม อย่าไปกินโดนลูกโดดนะไม่งั้น ตายแน่อะ นั่นไงโดนลูกโดดจริงๆด้วย เมื่อกี้เสียงเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยนะ อืม อร่อยคักคัก อร่อย อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ เขายังบอกว่าเนี่ยการเอาตัวรอดอะเป็นเป็นยอดดีนะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ทำเองกินเองอร่อยเอง เรียบร้อยมาร้อยก็เรียบ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกินยาตอนเช้าก่อน